อันดับที่ 10 ดาวเคราะห์คล้ายโลก หนึ่งในวิธีการค้นหายอดนิยมก็คือการค้นหาดาวเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับโลกซึ่งอาจจะเริ่มต้นจากการมองหาระบบดาวที่น่าสนใจก่อนจากนั้นก็มองไปที่ดาวฤกษ์ในระบบนั้นแล้วดูว่ามีดาวเคราะห์บริวารอยู่ใน Habitable Zone หรือไม่โดยโซนที่ว่านี้มันคือโซนที่มีอุณหภูมิเหมาะสมไม่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไปและถ้าหากว่ามีน้ำมันก็มีโอกาสที่จะอยู่ในรูปของเหลวคุณลักษณะเหล่านี้ถือว่าเอื้ออำนวยต่อสิ่งมีชีวิตมากๆจึงน่าลุ้นว่ามีสิ่งมีชีวิตต่างดาวอาศัยอยู่หรือไม่ซึ่งที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีข่าวเกี่ยวกับการค้นพบดาวเคราะห์คล้ายโลกอยู่บ่อยๆแต่ทว่าเราก็ยังไม่เคยจับสัญญาณสิ่งมีชีวิตต่างดาวได้เลยซึ่งก็เป็นไปได้ว่าบนดาวเหล่านั้นไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอาศัยอยู่หรือถ้าหากว่ามันมีก็อาจจะเป็นเพียงสัตว์ท้องถิ่นที่ยังไม่มีเทคโนโลยีก้าวหน้าอะไรเราจึงจับสัญญาณอะไรไม่ได้ อันดับที่ 9 UFO บนโลก นับตั้งแต่เหตุการณ์ UFO ตกที่เมืองรอสเวลล์ในปี 1947 เรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวก็เป็นที่สนใจเป็นอย่างมากทั้งในสายตาของสื่อและบุคคลทั่วไปและนับจากนั้นเป็นต้นมาก็มีรายงานการพบเห็น UFO มาโดยตลอดมีทั้งแบบที่เป็นภาพถ่ายวิดีโอหรือบางคนถึงขนาดกล่าวว่าเคยถูกมนุษย์ต่างดาวจับไปทดลองด้วยซ้ำไปซึ่งการพบเห็นเหล่านี้สามารถพบเจอได้ทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสหรัฐอเมริกาส่วนในประเทศไทยนั้นก็จะเป็นที่เขากะลาดังนั้นการค้นหามนุษย์ต่างดาวที่มาเยือนโลกจึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและได้รับความนิยมอย่างสูงแต่ถึงอย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีรายงานพบเห็นบ่อยมากแค่ไหนแต่ผ่านมาแล้วหลายสิบปีก็ยังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าสิ่งที่พบเจอนั้นคือ UFO จริงๆหรือมนุษย์ต่างดาวตัวเป็นๆเลยสักครั้งและแม้จะเป็นที่เลื่องลือกันว่าสหรัฐเก็บ UFO และมนุษย์ต่างดาวตัวจริงเอาไว้ภายใน Area 51 แต่นั่นก็ยังเป็นพื้นที่ต้องห้ามที่คนภายนอกไม่สามารถเข้าไปพิสูจน์อะไรได้ อันดับที่ 8 ค้นหาในระบบสุริยะ การค้นหาสิ่งมีชีวิตในระบบสุริยะของเรานั้นถ้าหากว่าเป็นดาวเคราะห์บริวารของดวงอาทิตย์ก็น่าจะมีโอกาสค่อนข้างน้อยแต่ถ้าหากเป็นดวงจันทร์ของดาวเคราะห์เหล่านั้นมันกลับดูน่าสนใจและน่าลุ้นมากกว่าซึ่งในข้อนี้เราจะขอยกตัวอย่างดวงจันทร์ยูโรปาที่เป็นบริวารของดาวพฤหัสโดยมันคือดวงจันทร์ที่มีผิวเปลือกนอกเป็นน้ำแข็งหนาและจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันมันก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่าใต้พื้นผิวที่เป็นน้ำแข็งนั้นมันมีน้ำในรูปของเหลวมหาศาลซ่อนอยู่จนอาจจะเรียกว่าเป็นมหาสมุทรเลยก็ว่าได้ถึงขนาดที่บางครั้งมันมีน้ำพวยพุ่งออกมาจากพื้นผิวด้วยซ้ำไปและในเมื่อมีน้ำที่เป็นของเหลวมีพลังงานความร้อนที่แผ่ออกมาจากแกนและมันยังเป็นแบบนี้มานานกว่า 4,000 ล้านปีแล้วดังนั้นมันจึงมีโอกาสและมีระยะเวลามากพอที่จะมีสิ่งมีชีวิตถือกำเนิดขึ้นมาซึ่งอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วคล้ายแบคทีเรียหรือไม่ก็อาจจะเป็นสัตว์ต่างดาวตัวเป็นๆซึ่งทางนาซามีแผนจะส่งยานสำรวจยูโรปาคลิปเปอร์ออกไปสำรวจตรวจสอบผ่านการใช้สนามไฟฟ้าและเรดาร์โดยยานลำนี้มีกำหนดการจะปล่อยจากโลกในช่วงปลายปี 2024 และคาดว่าจะเดินทางไปถึงดวงจันทร์ยูโรปาในปี 2030 อันดับที่ 7 แผ่นดิสทองคำ ในปี 1977 นาซาได้ส่งยาน Voyager 1 และ 2 ออกไป โดยยานทั้งสองลำนี้มีการใส่แผ่นดิสทองคำลงไปด้วย ซึ่งเป็นแผ่นดิสที่บันทึกข้อมูลต่างๆ ที่มีอยู่บนโลกของเรา ไม่ว่าจะเป็นภาพ เสียงของภาษาต่างๆ และรวมถึงตำแหน่งที่ตั้งของโลก โดยหวังว่าในวันหนึ่งจะมีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาผ่านมาพบเห็น แล้วรับรู้ถึงการมีอยู่ของมนุษยชาติ และพวกเขาอาจจะติดต่อกลับมา ต่อมาในปี 2018 ก็มีนักวิทยาศาสตร์บางส่วนออกมาให้ความเห็นว่า ข้อความที่เป็นเสียงทักทายดังกล่าว มันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 54 ภาษา เป็นระยะเวลารวมกัน 90 นาที ซึ่งถ้าหากว่าฟังต่อเนื่องกัน แพทเทิร์นมันจะคล้ายๆกับการทะเลาะกันเอง แล้วถ้าหากว่ามนุษย์ต่างดาวมาพบเจอจริงๆ ก็อาจจะเข้าใจผิดได้ว่ามนุษย์โลกนั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่ป่าเถื่อน และทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอด ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน ยาน Voyager 1 ก็ได้เดินทางออกนอกระบบสุริยะไปแล้ว คิดเป็นระยะทางประมาณ 19,312 ล้านกิโลเมตร แต่ถึงอย่างไรก็ตาม กว่าที่ยาน Voyager 1 จะเดินทางเข้าใกล้ระบบดาวอื่น ก็น่าจะใช้เวลาอย่างน้อยอีก 40,000 ปี แล้วก็ไม่รู้ว่าระบบดาวนั้นมันจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่หรือไม่ อันดับที่ 6 ควานหาสัญญาณในอวกาศ ในปัจจุบันมีโครงการมากมายที่ควานหาสัญญาณวิทยุในอวกาศ ซึ่งเมื่อพบเจอแล้วก็ต้องเอามาแยกแยะอีกทีว่าอันไหนเป็นสัญญาณจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรืออันไหนมีแนวโน้มที่จะเป็นสัญญาณที่มาจากสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาต่างดาว ยกตัวอย่างสัญญาณที่มีชื่อเสียงก็คือสัญญาณวาวที่รับได้ในปี 1977 โดยกล้องโทรทัศน์บิ๊กเอียร์มันคือสัญญาณวิทยุที่มีรูปแบบแปลกมาก แปลกกว่าสัญญาณอื่นที่เคยค้นพบมา ถึงขนาดที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องเขียนคำว่าว้าวลงไปในกระดาษ และแม้ว่าวันเวลาล่วงเลยมาจนถึงปัจจุบัน เราก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าสัญญาณว้าวที่ว่านี้มีต้นตอมาจากอะไรกันแน่ มันอาจจะมาจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ มันอาจจะเกิดขึ้นจากสัญญาณรบกวนบนโลก หรืออาจจะถูกส่งมาจากอารยธรรมต่างดาว หรือในอีกกรณีหนึ่งที่เกิดขึ้นในปี 2022 เมื่อหอสังเกตการกล้องโทรทัศน์วิทยุเซติของสหรัฐอเมริกา และหอสังเกตการฟาสของจีน ได้ออกมาประกาศร่วมกันว่า พวกเขาตรวจพบคลื่นวิทยุประหลาดที่ส่งออกมาจากห้วงอวกาศ และจากการคำนวณทิศทางของมัน เหมือนกับว่ามันถูกส่งออกมาจากดาวเคราะห์คล้ายโลกที่มีชื่อว่าเคปเลอร์ 438b ที่อยู่ห่างออกไป 743 ปีแสง ซึ่งสิ่งที่น่าสงสัยเกี่ยวกับสัญญาณตัวนี้ คือรูปแบบของมันไม่น่าจะเกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่ทว่าตัวสัญญาณก็ดูเหมือนจะอ่อนเกินไป มันอ่อนเกินกว่าที่จะมาจากสิ่งมีชีวิตต่างดาว ดังนั้นในตอนนี้จึงยังไม่ได้ข้อสรุปที่แน่ชัด และทำได้เพียงแค่จับตามองดาวเคปเลอร์ 438b ต่อไปเท่านั้น อันดับที่ 5 กาลิเลโอโปรเจกต์ หลังจากที่มีข่าวลือข่าวหลุด มีภาพ UFO ออกมามากมายตลอดหลายสิบปี แถมยังมีเบาะแสบางอย่างที่หลุดออกมาจากหน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาอีกด้วยทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกอยู่เฉยไม่ได้ จึงออกมาร่วมมือกันในปี 2021 เพื่อก่อตั้งโครงการ Galileo Project ขึ้นมานำทีมโดยอาวีโลบนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งเป้าหมายของโครงการนี้ก็คือการค้นหามนุษย์ต่างดาวให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณจากดาวอันไกลโพ้น ภาพถ่าย UFO เอกสารหลักฐานต่างๆ หรืออะไรก็ตามที่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจ นักวิทยาศาสตร์เหล่านี้จะช่วยกันตรวจสอบให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยจะอ้างอิงจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งก็แน่นอนว่ามีงานให้ตรวจสอบเยอะมากขนาดนี้ มันก็ต้องใช้อุปกรณ์และเครื่องไม้เครื่องมือหลายอย่าง ซึ่งไม่ใช่ว่านักวิทยาศาสตร์ทุกคนจะมีในครอบครอง หรือในหลาย ๆ กรณีก็จำเป็นต้องใช้กล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ ต้องใช้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งต่างก็มีค่าใช้จ่ายสูงมาก ดังนั้นพวกเขาจึงหาทางออกโดยการเปิดรับบริจาคนั่นเอง อันดับที่ 4 Dyson Sphere The Kardashev Scale เป็นแนวคิดที่เกี่ยวกับการแบ่งระดับความก้าวหน้าของอารยธรรมต่างๆที่มีในอวกาศ ซึ่งก็ได้รับความนิยมและถูกพูดถึงกันมาอย่างยาวนาน และถ้าหากอ้างอิงตามแนวคิดนี้ ปัจจุบันโลกของเราน่าจะอยู่ที่ประมาณระดับที่ 0.7 ถึง 0.8 เท่านั้น ซึ่งถือได้ว่าเป็นระดับเริ่มต้นสุดๆ แต่ถ้าหากว่าเป็นอารยธรรมที่ก้าวหน้าถึงระดับที่ 2 พวกเขาก็จะสามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่า Dyson Sphere ขึ้นมาได้ โดยมันคือโครงสร้างจักรกลขนาดมหึมาที่เอาไว้ครอบดาวฤกษ์ทั้งดวง จากนั้นก็จะเก็บเกี่ยวพลังงานที่ดาวฤกษ์ปล่อยออกมา เพื่อเอามาใช้งานตามที่ตัวเองต้องการและจากจุดนี้เองทำให้นักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันคิดว่าถ้าหากมีอารยธรรมที่สร้าง Dyson Sphere ขึ้นมาได้จริงๆ เราก็น่าจะตรวจหามันได้ โดยอาศัยการจับจังหวะแสงที่เล็ดลอดออกมาจาก Dyson Sphere เพราะรูปแบบของมันจะไม่เหมือนกับแสงจากดาวฤกษ์ปกติ แต่ทว่าในตอนนี้แม้ว่าอุปกรณ์ที่เรามีจะก้าวหน้ามากเพียงใด เราก็ยังไม่เคยตรวจเจอ Dyson Sphere ที่ว่านี้เลย ส่วนในแง่การพัฒนาของอารยธรรมมนุษย์นั้น นักวิทยาศาสตร์บางส่วนเชื่อว่าเราน่าจะไปถึงระดับที่สร้าง Dyson Sphere ได้ในอีก 1,000 ถึง 5,000 ปีข้างหน้า และถ้าหากว่าใครสนใจเรื่องราวทำนองนี้ ก็สามารถไปชมได้ที่คลิป สิ่งมีชีวิตในจักรวาลทั้ง 3 ตอนของเราได้ อันดับที่ 3 แก๊สหัวเราะ ในช่วงปลายปี 2022 ทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียริเวอร์ไซด์ได้เสนอแนวคิดที่แปลกใหม่เกี่ยวกับการค้นหาสิ่งมีชีวิตในอวกาศ โดยวิธีการนี้เสนอว่าให้เรามองหาไนตรัสออกไซด์หรือแก๊สหัวเราะ โดยพวกเขากล่าวว่ามันเป็นแก๊สที่สิ่งมีชีวิตหลายชนิดสามารถผลิตออกมาได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะมองหาดาวเคราะห์ที่ชั้นบรรยากาศของมันมีส่วนผสมของไนตรัสออกไซด์อีกทั้งเครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้ในทุกวันนี้ก็สามารถตรวจหาไนตรัสออกไซด์ได้อย่างไม่ยากเย็นนัก แต่ถึงอย่างไรก็ตาม แม้ว่าวิธีนี้จะฟังดูค่อนข้างโอเค แต่ทว่าก็ยังเป็นเพียงแค่การตรวจสอบแบบหยาบๆที่ต่อให้หาเจอก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ขนาดนั้นว่าจะมีสิ่งมีชีวิตต่างดาวอาศัยอยู่หรือไม่ อันดับที่ 2 คลื่นความโน้มถ่วง ถ้าใครชื่นชอบหนังแนวอวกาศและแนวไซไฟก็น่าจะเคยเห็นเทคโนโลยีเดินทางข้ามอวกาศสุดล้ำอย่างเทคโนโลยี Warp Drive หรือไม่ก็การเคลื่อนที่เหนือความเร็วแสงซึ่งมันก็จริงอยู่ที่เทคโนโลยีของมนุษย์ในปัจจุบันยังไม่สามารถทำได้แต่ทว่าเราก็สามารถตรวจจับมันได้เพราะถ้าหากว่ามนุษย์ต่างดาวใช้เทคโนโลยีดังกล่าวจริงๆมันจะทิ้งร่องรอยคลื่นความโน้มถ่วงเอาไว้ซึ่งจะแตกต่างจากแบบที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่ปัญหาก็คือว่าเรายังไม่เคยเจอคลื่นความโน้มถ่วงที่ผิดปกติจนเข้าข่ายว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างดาวเลยจะเจอก็เพียงแค่คลื่นความโน้มถ่วงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเท่านั้นซึ่งมักจะมีแหล่งกำเนิดมาจากดาวนิวตรอนหรือไม่ก็หลุมดำและถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถไปชมได้ที่คลิป 10 เรื่องจริงของหลุมดำรับรองว่าน่าสนใจไม่แพ้กัน อันดับที่ 1 หาจากเอกสารลับ จากที่กล่าวมาแล้วว่าที่ผ่านมามีรายงานการพบเห็น UFO และวัตถุประหลาดเยอะมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสหรัฐอเมริกาซึ่งก็มีอยู่หลายครั้งที่ทางกองทัพและรัฐบาลสหรัฐได้เข้าไปตรวจสอบเรื่องราวเหล่านี้อย่างจริงจังและจากจุดนี้เองทำให้นักวิทยาศาสตร์มากมายคิดว่าหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับ UFO และมนุษย์ต่างดาวของจริงน่าจะมีระบุเอาไว้ในเอกสารลับของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาและแม้ว่าเอกสารลับหลายฉบับจะฟันธงแล้วว่าเป็น UFO ของปลอมแต่ก็ยังมีอีกหลายฉบับที่น่าสนใจอยู่อย่างเช่นในช่วงกลางปี 2021 รัฐบาลสหรัฐได้เปิดเผยเอกสารลับที่มีภาพของอากาศยานลึกลับลำหนึ่งที่สามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงสามารถเปลี่ยนทิศทางได้อย่างฉับพลันอย่างเช่นการเลี้ยวหักศอกกระทันหันซึ่งเจ้าอากาศยานที่ว่านี้พวกเขากล่าวว่าไม่ใช่เทคโนโลยีของสหรัฐและมันก็ล้ำหน้ามากกว่าด้วยซึ่งพวกเขาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นของใครหรือมาจากไหนและทางรัฐบาลสหรัฐได้กล่าวปิดท้ายในทำนองที่ว่าพวกเขาไม่ได้บอกว่ามันคือ UFO หรือเทคโนโลยีต่างดาวแล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธว่ามันไม่ใช่สรุปง่ายๆว่าพวกเขาไม่รู้ซึ่งจากที่กล่าวมานี้มันก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างส่วนหนึ่งเท่านั้นซึ่งนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากเชื่อว่าน่าจะมีข้อมูลลับทำนองนี้อีกมากมายที่มันยังไม่ถูกเปิดเผยออกมาสู่สาธารณชนและภายในก็น่าจะมีทีเด็ดซ่อนอยู่แน่ๆ